ณ ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยกลุ่มกัลยาณมิตร เพชรใจใส ได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมพิเศษรุ่นที่ 18 โดยระหว่างเข้าร่วมโครงการทุกท่านก็ได้ร่วมกิจกรรมมากมาย ทั้งการรักษาศีล 8 รับฟังธรรมะ นั่งสมาธิ ศึกษาความรู้เรื่องการสร้างบุญ กฎแห่งกรรม สัมมาทิฏฐิ และได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญพิเศษ ที่มาแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตที่ประสบความสำเร็จได้ด้วยบุญ นอกจากนี้ยังได้สั่งสมบุญด้วยการถวายภัตตาหารและไทยธรรมเป็นสังฆทาน ทั้งยังได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ที่หมุนเวียนมาเทศสอน ซึ่งทุกท่านต่างตั้งใจรับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ เนื่องจากเป็นธรรมะที่เข้าใจง่าย และสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ ด้านผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมต่างกล่าวว่า ระหว่างเข้าร่วมโครงการถือเป็นช่วงเวลาที่ได้อยู่กับครอบครัว ได้สั่งสมบุญ ได้นั่งสมาธิ ซึ่งทุกท่านต่างมีความสุข และเบิกบานกับการรับฟังธรรมะ และดีใจที่ทางศูนย์จัดโครงการดีๆ แบบนี้ และเมื่อจบโครงการไปแล้ว ก็ตั้งใจจะกลับไปนั่งสมาธิอย่างต่อเนื่องที่บ้านอีกด้วย เพราะสมาธิทำให้จิตใจเราสงบมากขึ้น สำหรับการจัดโครงการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้มาปฏิบัติธรรม เป็นการเริ่มต้นที่ดีที่สุด เพื่อพบความสงบ เริ่มต้นที่ตัวเราด้วยการฝึกกลั่นใจ ปล่อยวางเรื่องราวต่างๆ กลับมาหยุดนิ่ง จะรับรู้ได้ถึงความสงบจากภายใน เมื่อใจสงบเป็นสมาธิ ความสุขก็จะตามมา